โดนศาลตัดสิน เข้าคุกเข้าตาราง เมื่อออกมาก็อย่างที่ผมบอกแหละเขาจะได้ใบหนึ่งจากกรมราชทัณฑ์ก่อนออก ก็เรียกว่าใบบริสุทธิ์ ดังนั้นวันนี้ ผมบริสุทธิ์ จะมีคนมาพยายามป้ายสีผม ก็ต้องป้องกันตัวเอง ผมคิดว่าเรื่องยาเสพติด เป็นเรื่องสำคัญ ผมเห็นรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินท่านให้ความสำคัญกับเรื่องยาเสพติด ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่อง ที่สังคมไม่ควรจะเพิกเฉยรวมทั้งหน่วยงานต่างๆ ควรที่จะร่วมกัน ผมไม่ได้หวังเงินหรอกครับ ถ้าผมได้จริง 5% ผมบอกเลยว่า เงิน 5% เนี้ย แม้แต่บาทเดียว ผมจะไม่ใช้และผมขอบริจาคให้กับโรงพยาบาล ทุกที่ ที่ขาดแคลน นำไปช่วยเหลือให้กับสังคมเพราะผมพอกินแล้ว เนื้อสัตว์เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ได้กิน นะครับ เครื่องประดับผมก็ไม่มี เพราะฉะนั้น ผมคิดว่า ให้สังคมทุกคนเห็น ผลร้ายของเรื่องยาเสพติด เราทำมาหากินสุจริตทำยังไงก็สู้คนที่ขายยาเสพติดไม่ได้หรอกครับ ดังนั้นเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะเอาใจใส่ 5% ที่มีตั้งให้ ตามกฎหมายใหม่นั้นผมก็ยินดีที่ทุกคนที่แจ้งเบาะแสจะได้จากเรื่องยาเสพติดนั้นแต่ผมพอมีกินมีใช้ ก็ขอขอบพระคุณวันนี้ผมขอเรียนไปพบท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ ท่านเป็นนักการเมืองเก๋าเกมอยู่ในการเมืองมานานผมก็คิดว่าท่านคงจะดูออกว่าเรื่องยาเสพติดนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่ว่าปปส.ปปง.ตำรวจนะครับหรือหน่วยงานมากมาย บางครั้งก็อาจจะทำงาน ด้วยความไม่เข้าใจกันถ้าทำงานด้วยความประสานงานกันผมคิดว่าการยึด และการอายัดทรัพย์จะได้รวดเร็วกว่านี้ยกตัวอย่างนายตู้ห่าวใช้เวลานาน เลยเหลือเงินติดบัญชีอยู่แค่100,000 เดียว ถ้ายึดได้รวดเร็วยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณดูในหนังฝรั่งคุณเห็นเขาไปบุก เขาคงไม่ติดป้ายเขาคงบุกเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปตรวจ อายัด จะพบยาเสพติด ดังนั้นผมขอเตือน ให้สังคมระมัดระวัง เรื่องของยาเสพติดเพราะคนที่ ก้าวกระโดดขึ้นมาด้วยกระบวนการยาเสพติดนั้นมันส่งสัญญาณได้เห็นชัดเจนไม่ว่าจะเป็นขับรถหรูไม่ว่าจะซื้อบ้านราคาแพงไม่ว่าจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เราไม่ได้ว่าไปมองหาคนดีที่เขาทำธุรกิจถูกกฎหมายแต่เรากำลังมองหา คนที่ไม่ได้ใช้บันไดขึ้นครับใช้ลิฟต์ขึ้น ดังนั้นกระบวนการยาเสพติดนี้ถ้าเกิดขึ้นมาแล้ว สังคมเสียหายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เอาผืนแผ่นดินไทยเป็นที่ทำมาหากินเกี่ยวข้องกับยาเสพติดผมเชื่อว่าตามข้อมูลของผมนั้น เรื่องของยาเสพติดเกี่ยวพันไปหาคนมากมายบางคนอาจจะไม่ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแต่ทราบว่าคนนี้เกี่ยวข้องเพราะการทำยาเสพติดนั้นไม่ได้ทำการแบบเปิดเผย จึงเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจับตามอง ผมสนับสนุนท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ เทพสุทิน และปปส.ปปง.แรกๆอาจจะมีความเข้าใจผิดกันบ้าง และความเข้าใจผิดนั้นก็ได้คลี่คลายลงไปแล้วผมก็ยินดีด้วย วันนี้ผมมาในฐานะที่เป็นพลเมืองคนหนึ่งอย่าเรียกว่าผมเป็นพลเมืองดี ฟังแล้วมันก็รู้สึก อับอายเพราะว่าผมก็เคยเป็นพลเมืองเลว แต่ที่สำคัญคือเรื่องยาเสพติดไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งเป็นเรื่องของทุกคน ถ้าวันนี้ไม่ป้องกันวันหน้ายาเสพติดจะเต็มประเทศ ดังนั้น ผมก็ขอส่งสัญญาณเตือนเพราะผมเป็นคนที่ไม่กลัวอะไร กระบวนการยาเสพติดนั้นถ้าหวังแต่เจ้าหน้าที่ ไปตามจับตามปราบก็คงไม่หมดหรอกครับ ถ้าหูตามี ถ้าเราช่วยกัน ไม่กลัว แจ้งไป ท่านได้ 5% เนี่ยที่ท่านสมศักดิ์ว่า ผมคิดว่าเป็นประโยชน์และทำบุญคุณให้กับบ้านเมืองนี้ ผมขอสนับสนุนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปพบท่านรัฐมนตรีก่อนขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับนิดนึงครับสำหรับข้อมูลที่นำมามอบกับปปสในวันนี้ครับ
ชูวิทย์ครับก่อนที่จะไปเนี่ยมันมี อะไรที่จะยื่นต่อปปสเพิ่มเติมในการที่จะตรวจสอบกระบวนการของตู้ห่าว
คือมีแน่นอนครับ แต่ว่าข้อมูลเนี้ยผมบางอย่างเนี่ยเรื่องของยาเสพติดผมไม่สามารถเปิดเผยได้ ข้อมูลผมนั้นเนี่ยมีครบจิ๊กซอว์ต่อครบ แต่ผมไม่ได้มีหน้าที่ผมพูดจริงๆว่าผมทำตรงนี้มันก็มากเกินไปละ คนบางคนอาจจะจับจ้องผมว่าผมมีเบื้องหลังมีใครมาพาดพิงไปถึงเรื่องการเมืองพาดพิงไปถึงเรื่องของคนโน้นคนนี้ แต่เรื่องของยาเสพติดคุณอย่าลืมนะครับ ว่ามันเป็นสีดำมันเป็นสีดำมันไม่ใช่สีเทาแล้วนะครับ มันออกสีดำไปแล้วนะครับ ดังนั้น ข้อมูลที่ผมมีเดี๋ยวผมก็จะนำให้ นะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของท่านรัฐมนตรีหรือว่าหน้าที่ของปปส.ปปง.แต่อย่าลืมนะครับผมขอย้ำไว้ตรงนี้เลยว่าการจะจับได้เนี่ยต้องอาศัยความรวดเร็ว ถ้าทำการชักช้าเนี่ยไม่ทันหรอกครับเพราะกระบวนการพวกนี้มันรู้ตัวจากสายภายในรู้ตัวจากสายภายนอก และทำให้พวกนี้เคลื่อนย้ายทรัพย์สินได้อย่างรวดเร็วมาก จนกระทั่งผมเองขนาดผมเป็นพ่อค้าเดี๋ยวนี้คุณกดมือถือป้งเดียวโอนเงินได้100 ล้านเนี่ย มือถือคุณเนี่ย คุณยังไม่เคยเห็นนะผมเห็นมากระตาเลยว่ามันโอนเงิน100 ล้านด้วยใช้มือถือกดปุ้งเดียว แล้วเราจะทันได้ยังไงล่ะครับถ้าเราใช้เวลาเป็นอาทิตย์เป็นเดือน ขอบคุณครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับรายงานสดจากปปส.ครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศสดๆณขณะนี้ วันนี้คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นะครับ อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยท่านผู้ชมครับเดินทางมาปปส.แถวแถวดินแดงนะท่านผู้ชมครับเพื่อให้ข้อมูลผับจินหลิงกับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุทินครับหลังจากช่วงเช้าที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับ หลังจากช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ คุณชูวิทย์ เดินทางนะครับไป นะฮะทำการ นะฮะให้ข้อมูลกับกมธ.ปปช.นะฮะสวัสดีคุณออยซูซ่าคุณงามวิไลนะฮะคุณ วาสนาสวัสดีครับ สวัสดีพี่เอครับทานข้าวแล้วครับพี่ วันนี้ครับสื่อมวลชนมากันเยอะครับวันนี้ เดินทางมาถิ่นเก่าแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ รายงานสดจากดินแดงนะฮะ วันนี้มา ทำงานนะครับในเรื่องของ ผับจินหลิงครับ เดี๋ยวรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับจะ เดินทางมานะครับ นี่ก็จะเป็น ในส่วนของ ห้องประชุมนะครับทางทีมงานแจ้งมาว่าก็จะได้มีการเก็บอินเสิร์ตภาพ5นาทีนะฮะภายหลังจาก ประชุมเสร็จนะครับก็จะมีการแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบท่านผู้ชมครับ ขออนุญาตนะได้ จับจองพื้นที่กันก่อนนะ ครับผม สวัสดีทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวรอท่านผู้ชมสักครู่นะ วันนี้ครับคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ภารกิจตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา ตั้งแต่เวลา 8:30 น.นะครับ เจ้าตัวเดินทางไปที่ สภาผู้แทนราษฎรเกียรติกายนะครับ จากกรณีที่ไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับนายสันทนะนะครับ แต่ขออนุญาตได้ นะครับเปิดเผยข้อมูลกันสักครู่หนึ่งระหว่างรอ การแถลงข่าวน่าจะใช้ระยะเวลาอีกสักพักใหญ่ๆนะครับเพราะว่า มีการประชุมปรึกษาหารือกัน วันนี้คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นะครับอดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทย เดินทางไปสภาผู้แทนราษฎรเกียรติกายนะครับเพื่อ นะฮะให้ข้อมูลเกี่ยวกับในเรื่องของกลุ่มทุนจีนสีเทาแล้วก็นายสันทนะท่านผู้ชมครับ ประการสำคัญนะครับวันนี้คุณชูวิทย์เปิดเผยว่านายตู้ห่าวหรือว่าตู้ห้าวนะฮะ เมินบันไดมุ่งใช้ลิฟต์เข้าหาศูนย์กลางอำนาจ ที่ชอบสะสมนาฬิกานะครับเหน็บสันทนะเลื่อนลอยหลังพิงบาร์หรือจะสู้หลังพิงกำแพงเหล็ก แย้มสิ้นปีเปิดขบวนการอุ้มท้องซื้อพ่อแปลงสัญชาติระยะยาวสะเทือนความ มั่นคงของประเทศนะครับ เมื่อ 11:45 น.ที่ผ่านมานะครับ นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นะครับอดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่อาคารรัฐสภาครับภายหลังเข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร ตามคำร้องขอให้ตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของนายสันทนะ นะฮะอดีตข้าราชการตำรวจสันติบาลนะครับว่ามีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนจีนสีเทาอย่างไร นายชูวิทย์เปิดเผยนะครับว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยในฐานะประธานกรรมาธิการ ขอให้เก็บข้อมูลบางอย่างไว้เป็นความลับ นะครับ ลำโพงจะอยู่ด้านบนนะฮะ โอเคครับคือคุณชูวิทย์เนี่ยท่านผู้ชมที่ดูไลฟ์สดในช่วงเช้านะครับคุณชูวิทย์ได้มีการเปิดเผยข้อมูลระยะเวลาประมาณกว่า15นาทีหลังจากนั้นเนี่ยทางประธานกรรมาธิการเขาได้เชิญทางสื่อมวลชนออกเพราะว่าทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับ ประธานกรรมาธิการขอให้เก็บข้อมูลบางอย่างเอาไว้เป็นความลับ จึงเป็นสาเหตุให้ผู้สื่อข่าวออกจากห้องประชุมก่อนกรรมาธิการจะซักถามนายชูวิทย์ ผู้สื่อข่าวจึงถามคำชี้แจงนะครับของนายชูวิทย์ในห้องกรรมาธิการว่าเป็นอย่างไรนะฮะ พอนายชูวิทย์นั้นก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่า นายตู้ฮาวมอบนาฬิกาหรูให้กับบุคคลที่มักสะสมนาฬิกา นายชูวิทย์ไม่ตอบนะครับไม่ตอบว่าเป็นใครแต่ท่านผู้ชมคงจะเดากันได้เพราะว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้ ที่เป็นข่าวใหญ่ๆเกี่ยวกับการสะสมนาฬิกาก็คงจะมีอยู่คนเดียว นายชูวิทย์ไม่ขอพูดว่าเป็นใครนะครับแต่จะพูดในเรื่องที่เกี่ยวพันว่าปกติตามธรรมเนียมของไทยมีสายสัมพันธ์ มีอิทธิพลและผลประโยชน์อยู่แล้วนายตู้ห่าวเองอยู่ในวงการมาเฟียและรู้จักกับนายตำรวจใหญ่คงไม่ใช่อดีตตำรวจคงต้องเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่ง ต้องเป็นคนที่มีอำนาจวาสนานะครับแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อหรือพาดพิง นายตู้ห่าวไม่ใช้บันไดนะครับแต่ขึ้นลิฟต์เข้าสู่ศูนย์กลางอำนาจ โดยธรรมเนียมปฏิบัติคนจีนเมื่อมาเมืองไทยก็รู้ธรรมเนียมไทย รู้ว่าจะต้องใกล้ชิดรู้ว่าต้องเอาของกำนันไปให้ใครแต่จะให้ผมพูดปรักปรำว่าเห็นด้วยตาไหมก็คงจะตอบไม่ได้และจะเป็นประเด็นการเมือง สำหรับกระแสข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และอดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐมีความเกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือกับกลุ่มทุนจีนสีเทาในประเทศไทยนั้น นายชูวิทย์กล่าวว่าเดิมทีไม่ได้เอ่ยถึงนะครับแต่ว่า ทางสันทนะต่างหากที่เป็นคนเริ่มพูดก่อน นายสันทนะมีการกล่าวถึงร้อยเอกธรรมนัสนะฮะหรือว่านายชูวิทย์บอกว่านายสันทนะเนี่ยเรียก ว่ามนัสนะชื่อเก่า นะก็ต้องมีหลักฐานหรือสิ่งเชื่อมโยงจึงไม่สามารถพูดได้ว่าร้อยเอกธรรมนัสมาเกี่ยวโยง นายชูวิทย์ยังกล่าวถึงนายสันทนะนะครับคู่ปรับไม้เบื่อไม้เมากันท่านผู้ชมครับว่าต้องมาให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการเหมือนเช่นเดียวกับตน ตามคำร้องขอนะขอให้มีการตรวจสอบเส้นทางการเงิน สิ่งที่ตนเองพูดนะครับเป็นความจริงทุกประการ นายสันทนะเนี่ยจะต้องมาถ้าหากสื่อมวลชนอยากให้มีการเผชิญหน้ากันก็ยินดี ตอนนี้นายสันทนะนะครับหลังพิงบ่อนพิงบาร์แต่นายชูวิทย์หลังพิงกำแพงเหล็กไม่มีทางล้มเพราะว่าเป็นมวยคนละชั้น การพูดจาสองแง่สองง่ามเป็นพฤติการของนายสันทนะเป็นประจำอย่างผมนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ผมขอยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นความจริงทุกประการและผมรับผิดชอบทุกประการผมไม่เคยเป็นโจทก์ผมเป็นจำเลยมาทั้งชีวิต ครั้งนี้ก็ขอบคุณนายสันทนะ ที่ให้โอกาสผมเป็นโจทก์ฟ้องนายสันทนะ ผมยืนยันอีกว่าไม่มีใครอยู่เบื้องหลังผม นายชูวิทย์ยังกล่าวถึงประเด็นอื่นๆนะครับว่า นะฮะที่กลายเป็นประเด็นแหลมคมที่แต่ละคนจะต้องระมัดระวังในการทำงานให้ดี นะครับกระบวนการเหล่านี้ยังไม่จบ และยังไม่จบง่ายๆจะนำไปสู่ขั้นตอนของอัยการและผู้พิพากษาซึ่งนายชูวิทย์จะติดตามด้วยทั้งหมดและนายตู้ห่าวเองก็แลตั้งท่าจะสู้เพราะมีความล่าช้าของกระบวนการยุติธรรมในปัจจุบัน นอกจากนี้นายชูวิทย์ยังเปิดเผยถึงจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของประเด็นกลุ่มทุนจีนสีเทานะครับคือต้องติดตามกันต่อนะครับว่าภายในสิ้นปีนี้จะมีการเปิดกระบวนการแปลงสัญชาติในระยะยาวที่ชื่อว่าอุ้มท้องซื้อพ่อนะครับซึ่งทำลายความมั่นคงของประเทศปัจจุบันเริ่มต้นแล้วที่จังหวัดเชียงรายนะครับและจังหวัดเชียงใหม่มีหน่วยงานรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องแน่นอนอาจด้วยความละเลยหรือเต็มใจหรือรับผลประโยชน์ก็ตามคุณชูวิทย์มีการแถลงข่าวภายหลังจากมีการจับกุมนายตู้ห่าวเนี่ยประมาณ2รอบ รอบแรกมีการแฉเกี่ยวกับเส้นทางการเงินที่มีนางสาวพอพานนะครับไปอยู่ในเหตุการณ์อยู่ไปร่วมด้วยครั้งที่2เมื่อวานนี้นะครับแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ ตำรวจตม.ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับและก็ครั้งต่อไปน่าจะก่อนสิ้นปีนะครับช่วงก่อนวันคริสต์มาสท่านผู้ชมครับช่วงก่อนวันคริสต์มาสคุณชูวิทย์ก็นัดหมายสื่อมวลชนเช่นเดียวกันวันเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมีการแถลงข่าวแล้วก็มีการเปิดเผยในกรณีเกี่ยวกับอุ้มท้องซื้อพ่อด้วยเช่นเดียวกันนะครับเบื้องต้นนะครับความเมื่อวานนี้นะครับที่ทางคุณชูวิทย์มีการแถลงเปิดโปงเกี่ยวกับเพื่อนร่วมรุ่นของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอก ดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับก็ได้มีการ รับทราบถึงข้อมูลดังกล่าวแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนกันแล้วท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผบ.ตร.พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสครับมอบจเรตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีนายชูวิทย์แฉตำรวจตม.มีเอี่ยวทุนจีนสีเทาหากพบก็ดำเนินการเด็ดขาดนะครับองค์กรต้องตรวจสอบโปร่งใสได้นะครับวันนี้ที่สตช.นะครับผบ.ตร.ได้เปิดเผยถึงกรณีที่คุณชูวิทย์มีการแถลงข่าวเมื่อวานนี้เกี่ยวกับทางตำรวจตม.ที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มทุนจีนสีเทาพร้อมเปิดหลักฐานการจัดตั้งมูลนิธิรับจดทะเบียนให้คนจีนพักอาศัยในไทยโดยผิดกฎหมายนะครับผบ.ตร.ได้กล่าวว่าตนเองรับทราบข้อมูลแล้วไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะมอบหมายให้พลตำรวจโทจีระจิระวีระรองจตช.หรือว่าจเรตำรวจเป็นประธานตรวจสอบข้อเท็จจริงและก็รายงานผลให้ทราบหากพบว่ามีการกระทำความผิดนะครับก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายโดยสั่งการเน้นย้ำนโยบายรัฐบาลนโยบายตำรวจนะครับต้องไม่ปล่อยปละละเลยมีและ ไม่มีการช่วยเหลือว่ากันตามพยานหลักฐานข้อเท็จจริงยืนยันว่าองค์กรตำรวจต้องโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับและ ไม่เพียงกรณีเฉพาะตำรวจตม.เท่านั้นครับทุกกรณีจะต้องมีการตรวจสอบและโปร่งใสนี่ก็คือเป็นเสียงจากผบ.ตร.ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะ เราก็ไลฟ์สดกันมาท่านผู้ชมครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับอยู่ที่ปปส.นะฮะวันนี้รัฐมนตรีว่าการสมศักดิ์เทพสุทินพร้อมทั้ง คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แล้วก็ทาง บุคคลที่ส่วนไม่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับกระบวนการปปส.นะฮะก็จะมีการมาประชุมกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้รายงานข่าวกันต่อไปวันนี้ผู้สื่อข่าวก็มากันเยอะครับมารอปักหลักกันทำข่าววันนี้กันนะครับคุณสันทนะเองเมื่อวานนี้ก็นัดสื่อมวลชนแถลงข่าวนะครับสื่อมวลชนมีการแถลงข่าวคุณสันทนะนะฮะก็มีการที่จะประกาศว่าจะไปตรวจสอบธุรกิจของคุณบริษัทของคุณชูวิทย์ภายหลังจากที่มีการกู้นะฮะกู้เงินมาแล้วก็ มีการโชว์บัตรสมาชิกพรรคการเมืองหนึ่งนะฮะพร้อมผ้าประมูลนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกันไปสวัสดีน้องป้อแป้ครับวันนี้มาทำข่าวใกล้บ้านน้องป้อแป้นะฮะสวัสดีพี่วิดานะฮะสวัสดีคุณสุมาลัยครับทานแล้วนะฮะทานข้าวแล้วครับวันนี้สื่อมวลชนมากันเยอะท่านผู้ชมครับจากหลากหลายสำนักนะไม่ว่าจะเป็นนะครับช่องทีวีโทรทัศน์ช่องออนไลน์หรือว่าจะช่องอื่นๆนะครับก็นี่เป็นเหตุการณ์สถานการณ์ล่าสุดนะครับที่บริเวณปปส.นะฮะท่านผู้ชมครับเรื่องราวข่าวสารผับจิ้นหลิงนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวข่าวสารกันใหญ่โตวันนี้นะครับทางสำนักข่าวราษฎรภายหลังจากที่มีการไปทำข่าวที่พรรคการเมืองมาแล้วก็เดินทางมาที่ต้องขออภัยท่านพี่น้องทั้งหลายนะครับที่ไม่ได้เดินทาง ไปที่ รัฐสภานะครับเพราะว่าข้อจำกัดของการเข้าออกสถานที่ของสำนักข่าวราษฎรก็อาจจะมีทำให้ไม่สะดวกก็จึงตัดสินใจไม่ได้เดินทางไปที่สภานะครับก็ท่านผู้ชมสามารถติดตามช่องที่เขาเข้าสภากันได้นะครับสวัสดีคุณสุธาดาคุณนารีนะฮะ คุณวิดาคุณพี่เอคุณมิตรนะฮะน้องปอแป้คุณม้าคุณมัชชาสวัสดีครับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฐ์เมื่อสักครู่นี้ก็กล่าวนะครับถึงกรณี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับที่มีการ จะเดินทางมาให้ข้อมูลนะครับวันนี้ทางสมศักดิ์เทพสุทินครับจะมีการประชุมหารือแนวทางบูรณาการยึดทรัพย์จากคดียา เขาก็มีการให้สัมภาษณ์ถึงชูวิทย์นะครับว่าปลื้มชูวิทย์ช่วยแจ้งเบาะแส เตรียมแบ่ง 5% จากการยึดทรัพย์หลังคดีจบ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยปปส.นะฮะก็มีการแถลงข่าวการบูรณาการยึดอายัดทรัพย์สินตามประมวลกฎหมายยานะครับคุณชูวิทย์คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับมีการ กล่าวถึงคุณชูวิทย์ครับว่าผู้ที่มีการแจ้งเบาะแสทรัพย์สินหรือว่าเกี่ยวกับคดียาในขณะนี้ก็จะมีการทำระบบคุ้มครองตัวบุคคลที่แจ้งเบาะแสให้รัดกุมมากยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันความเสี่ยงและเพิ่มความปลอดภัยของผู้ที่มีการแจ้งเบาะแส ยาในอนาคต พร้อมกล่าวว่าตนเองรู้สึกดีใจที่นายชูวิทย์แจ้งเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติด และช่วยเจ้าหน้าที่อย่างเป็นกลางซึ่งหากคดีนี้ถึงที่สุดแล้วจะมีการยึดอายัดทรัพย์สินของผู้ต้องหาจะได้รับค่าตอบแทนจากการยึดอายัดทรัพย์สิน 5% นะครับแต่คุณชูวิทย์เมื่อสักครู่นี้ที่โถงด้านล่างให้มีการนะครับเรียกว่ามีการให้สัมภาษณ์กันก็คุณชูวิทย์บอกว่าไม่ต้องการเงินทองตรงนั้นนะครับเพราะว่าตัวเองนั้นก็มี เงินทองที่พอกินพอใช้แล้วนะครับแต่สิ่งที่อยากที่จะมาทำตรงนี้ก็คือการเรียกร้องให้มีการตรวจสอบแล้วก็มีการจับกุมนะครับทางกลุ่มนายทุนจีนสีเทานะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวข่าวสารสวัสดีนะครับเพื่อนๆแฟนข่าวทุกๆท่านทั้งใน Facebook ทาง YouTube นะครับคุณนกเอี้ยงคุณจันทการคุณโอลีฟนะฮะคุณสมพงษ์คุณหนึ่นดินอร่อยคุณเบิ้มบุญตานะครับ โอเคท่านผู้ชมครับเรียกว่า นะฮะเดี๋ยวเรารอนะครับทางการประชุมนะฮะอีกสักประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็จะแถลงข่าวน่าจะไม่เกินบ่าย 2 โมงนะครับก็จะได้มีการแถลงข่าวกันนะครับ ขออภัยที่ต้องไลฟ์ นะฮะ วันนี้นะฮะอยู่ที่ปปส.นะฮะอยู่ที่ดินแดงพี่น้องที่ นะฮะเป็นแฟนคลับดินแดงเรดิโอนะฮะเคยรับชมการติดตามผ่านช่องทางไลฟ์สดดินแดงนะครับก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่สถานที่ที่เราคุ้นเคยกันนะครับจึงได้ มาทำข่าวกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมผมจะขึ้นไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์1แชร์หน้าเฟซ1แชร์ลงกลุ่มเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดสดส่งหัวใจสีแดงนะครับเป็นกำลังใจตอนนี้เดี๋ยวเรารอนะครับทาง คุณชูวิทย์แล้วก็มีการแถลงข่าวกันนะฮะเดี๋ยวเขาจะให้เก็บอินเสิร์ตภาพในการประชุมด้วยแต่ได้เก็บภาพได้แค่5นาทีผมอาจจะไม่ขึ้นไลฟ์สดตอนช่วงนั้นนะครับแต่ว่าจะขึ้นไลฟ์สดอีกทีตอนที่มีการแถลงข่าวกัน วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับในช่วงนี้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบเข้าไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะทักทายเพื่อนๆใน YouTube นะคุณสบานะฮะคุณจีนสวัสดีครับสวัสดีคุณสีแดงนะคุณธิสมศักดิ์นะฮะ คุณพงแพลสคุณพันพรสวัสดีครับ คุณรามนรงค์คุณสมพานนะคุณอำนวยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งตอนที่เขามีการแถลงข่าวนะครับขออนุญาตเก็บแบตเตอรี่ ไปเขียนข่าวอื่นๆนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมในช่วงนี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับบ๊ายบายครับคุณอุไรนะฮะแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ